ความช่วยเหลือกับประชาชน สิ่งแรกเลยนั่นก็คือให้การข้อให้ศึกษาข้อมูลค่ะ แล้วก็ให้ข่าวสารว่าตอนนี้นะคะ เหตุการณ์บ้านเมืองไปถึงไหนแล้วสองค่ะ เราควรจะเตรียมอาหารแล้วก็เครื่องบริโภคนะคะ ที่ช่วยกับประชาชนค่ะสามค่ะ เราควรจะมีศูนย์ช่วยเหลือค่ะ เพื่อให้ประชาชนนะคะ ได้รับการช่วยเหลือให้เร็วที่สุดค่ะ สุดท้ายค่ะแบมเชื่อว่าทุกคนนะคะ ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นค่ะ ตัวแบมเองก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น แบมจึงคิดว่าทุกคนควรจะมีสติในการใช้ชีวิต และอย่าโทษสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัว แต่ควรช่วยกันนะคะ ให้บ้านเมืองของเรานะคะ ได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขแล้วก็ราบรื่นมากยิ่งขึ้นค่ะ ในฐานะที่ตอนนี้นะคะ น้องแบมได้มายืนอยู่บนเวทีธิดาไหลเรือไฟ แบมอยากจะขอเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงค่ะ ให้ทุกคนนะคะช่วยกันสำนึกรักบ้านเกิด แล้วก็รักษาสิ่งดีงามที่เรามีเอาไว้ห่วงแหนเอาไว้ค่ะ มีนักปราชญ์ท่านหนึ่งนะคะ กล่าวเอาไว้ว่า A nation culture resides in the heart and in the soul of its people ประโยคนี้นะคะ แสดงให้เห็นถึงกริยาที่สวยงาม วัฒนธรรมรากฐานนะคะ ที่มาจากความกตัญญูแล้วก็รักษาไว้บรรพบุรุษค่ะ แบมจึงอยากให้ทุกคนนะคะ ช่วยกันสืบสานรักษาและต่อยอด และแบมในฐานะคนรุ่นใหม่ค่ะ แบมก็จะช่วยรักษาสืบสานและต่อยอดสิ่งดีๆเหล่านี้ไว้นะคะ ให้มั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนค่ะ As a new generation, I'm glad to proud support ไหลเรือไฟ Festival to be well known in Thailand and around the world. I suggest you to travel at นครพนม province. You definitely won't be disappointed. 大家好，我是แบม我要让大家相信泰国สุยเตาเหอไหลเรือไฟฉีนครพนมเฉียงเตอเซียเซียเซีย thank you ขอบคุณค่ะ
ยอดมากๆครับกับหมายเลข
ขอบคุณ
สิบห้า นะครับ
ค่ะหมายเลขสิบห้าน้องแบมค่ะ ได้ตอบคำถามเรียบร้อยแล้วส่งไปได้นี่เลยค่ะลูก
หมายเลขสิบห้า
ขอบคุณค่ะอ่า
กันกนิษฐ์มั่งมีนะครับ
ค่ะสาวงามเชิญด้านหน้านิดนึงค่ะ นี่คือห้าหมายเลขกับรอบตอบคำถามกองเชียร์โอ้โหสนั่นหวั่นไหวค่ะโดนใจแน่ๆ แต่หนึ่งในนี้จะเป็นผู้ที่คว้ามงกุฎนะธิดาไหลเรือไฟนครพนม
ครับผม
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
โอ้โห ต้องบอกเลยว่าเป็นตำแหน่งที่ทรงคุณค่าและเปลี่ยนความฝันนะครับเป็นอีกหนึ่งก้าวของเวทีการประกวดในประเทศไทยเลยครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคณะกรรมการในรอบนี้จะทำงานแบบรวดเร็วจวดจ้าดฟาดบึ้มเลยนะคะ
ตอนนี้ท่านคณะกรรมการกำลัง
และนางงามจะอยู่บนเวทีนะคะ
ลงคะแนนนะครับ
อ่า ใช่ค่ะ นี่คือสาวงามที่จะได้รับชนะเลิศและรองนะทั้งสี่นั่นเองค่ะถือว่าเป็น
ที่ยืนอยู่บนเวทีแห่งนี้มีตำแหน่งแน่นอน
ความงดงาม ใช่ค่ะมี
เป็นเกียรติมอบสายสะพาย พร้อมกันนี้ขออนุญาตเรียนเชิญคุณถาวรสูนราช เป็นเกียรติมอบถ้วยและป้ายรางวัลครับ
สาวงามคะลูกขยับนะก้าวหลังคนละหนึ่งก้าวนะฮะอยู่บริเวณเส้นนี้ลูกเออขยับไปกลางเวทีนิดนึงโอเคค่ะอ่าถ้าประกาศหมายเลขใด
ตื่นเต้นเข้ามาแล้วเพราะว่าเราจะประกาศผลรองชนะเลิศอันดับที่สี่ธิดาไหลเรือไฟปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
และรางวัลรองชนะเลิศอันดับสี่ได้แก่
ได้แก่หมายเลข แสดงความยินดีกับหมายเลข หมายเลขห้าครับบัวชมพูภูหลักด่านหรือน้องอาอายครับ
นี่ด้วยค่ะหมายเลขห้าอาอายเธอคือรองอันดับสี่ค่ะธิดาไหลเรือไฟ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
ซึ่งรองชนะเลิศอันดับสี่จะได้รับเงินสดมูลค่า ห้าพัน บาทถ้วยเกียรติยศพร้อมสายสะพายครับ
ยินดีด้วยนะคะ ขยับเข้ามาเรื่อยๆแล้วค่ะ คุณครูครับคุณครูอีกท่านหนึ่งมาฝั่งนี้ก็ได้ค่ะจะได้ถ่ายภาพสวยๆค่ะคุณครูมอบป้ายรางวัลฝั่งนี้ด้วยนะคะโอเคค่ะ เชิญค่ะ
แสดงความยินดีด้วยนะครับกับ
ใช่ค่ะ
รางวัลในค่ำคืนนี้
ค่ะขอบคุณนะทั้งสองท่านอาจารย์ทั้งสองท่านด้วยนะคะให้เกียรติมอบรางวัลกับผู้ที่รับรางวัลรองอันดับสี่ค่ะ อาจารย์คะยังอยู่บนเวทีค่ะอาจารย์ ล่ะท่านจะถ่ายภาพตอนสุดท้ายไม่ต้องขึ้นลงบ่อยๆค่ะเอ็นดูไขข้อยืนตรงนั้นค่ะอาจารย์
เอาละครับในช่วงนี้เราจะเดินทางมาประกาศรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สามกับการประกวดธิดาไหลเรือไฟปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโอกาสนี้ครับผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านรองผู้อำนวยการจันจิราชัยบุรมได้เป็นเกียรติมอบสายสะพายพร้อมกันนี้ขอเรียนเชิญคุณครูบันเทิงภวภูตานนท์ได้มอบถ้วยเกียรติยศพร้อมถ้วยพร้อมป้ายรางวัลครับ
ค่ะ ค่ะ การเรียนเชิญทั้งสองท่านบนเวทีค่ะ
เรียนเชิญเป็นเกียรติด้านบนเวทีครับ
ห่วงเวลา สำคัญเดินทางมาเรื่อยๆค่ะเรากำลังจะลุ้นว่าใครจะเป็นผู้ครองมงกุฎตอนนี้เราประกาศรางวัล ถึงรองชนะเลิศอันดับสาม
รองสามนะครับสำหรับธิดาไหลเรือไฟนครพนมปี
อ่า
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ค่ะ และผู้ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสามธิดาไหลเรือไฟนครพนม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้แก่หมายเลข
รองชนะเลิศอันดับสามได้แก่หมายเลข ยินดีด้วยกับหมายเลข หมายเลขยี่สิบสามครับโซเฟียสะทอหรือน้องโซเฟียครับ
ยินดีด้วยค่ะน้องโซเฟียสท็อตค่ะหมายเลขยี่สิบสามเธอคือรองอันดับสามนั่นเองค่ะ
ซึ่งรองชนะเลิศอันดับสามนะครับจะได้รับเงินสดมูลค่า ห้าพัน บาทพร้อมถ้วยเกียรติยศและสายสะพายครับ ยินดีด้วยนะครับได้เป็นลูกพระธาตุหลานพระหลานพระธรรมแห่งเมืองนครพนมครับ
ใช่ค่ะ ค่ะอาจารย์จะมอบสายสะพายและก็มอบถ้วยรางวัลนะคะ มีป้ายรางวัลด้วยนะคะอาจารย์ อาจารย์หยิบป้ายแล้วมายืนฝั่งนี้ก็ได้ค่ะโอเคค่ะสวยงามมากค่ะ
สะออนผ้าแพรวา
ใช่ค่ะ อาจารย์จะไปเผลอวางแถวไหนนะคะเพวานผืนละหนึ่งแสนบาทนะคะ
เราพร้อมที่จะหยิบเสมอ
ใช่ค่ะ อาจารย์สองท่านอยู่บนเวทีค่ะเพื่อถ่ายภาพช็อตสุดท้ายนะคะ
กราบขอบพระคุณครับ ครับผม
ใช่ค่ะเรากลัวแพรวาหายนะคะอาจารย์จะอยู่บนเวทีด้วยค่ะ
เอาละครับมากันต่อที่รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองธิดาไหลเรือไฟปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โอกาสนี้ผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสุดวนิดาเหลือบุญชูครับได้เป็นเกียรติมอบสายสะพายครับพร้อมกันนี้ขออนุญาตเรียนเชิญคุณประมวลขันตีครับได้มอบถ้วยเกียรติยศพร้อมป้ายรางวัลเรียนเชิญเป็นเกียรติด้านบนเวทีครับ
การเรียนเชิญสองท่านบนเวทีเพื่อมอบรางวัลรองชนะอันดับสองค่ะลุ้นเข้ามาแล้วสามคนสุดท้ายแล้วนะคะ
เหลือสามที่สุดท้ายนะครับ เราเดินทางมาไกลเหลือเกินครับตั้งแต่ช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาจนถึงช่วงเวลานี้
ค่ะ เราจะได้ทราบผลกันแล้วค่ะ และผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะอันดับสองธิดาไหลเรือไฟนครพนม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
แสดงความยินดีกับหมายเลข
หมายเลข หมายเลข
หมายเลขสิบหกครับนิชยาสาคสิงห์หรือน้องหนูนิดครับ
ยินดีด้วยค่ะหมายเลขสิบหกน้องหนูนิดค่ะนิชยาสาคสิงห์ค่ะ สาวยโสธรค่ะดีว่าคลินิกอนุเจริญส่งเข้าประกวดค่ะ
ซึ่งรองชนะเลิศอันดับสองนี้จะได้รับเงินสดมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถ้วยเกียรติยศพร้อมสายสะพายครับ
เราเหลือสองหมายเลขเท่านั้นค่ะบนเวทีค่ะเราจะประกาศรางวัลชนะเลิศค่ะและคนที่ไม่ประกาศเธอคือรองอันดับหนึ่งนะคะ เราจะเชิญท่านผู้มอบรางวัลทั้งสองรางวัลบนเวที
พร้อมกันเลยนะครับ
นะคะ ใช่ค่ะ อาจารย์ทั้งสองท่านอยู่บนเวทีกับเราก่อนนะคะจะมอบรางวัลแล้วนะคะ
กราบขอบพระคุณครับท่านอาจารย์ ครับผม
ค่ะสาวงามสองท่านขยับก้าวหน้าหนึ่งก้าวค่ะนี่คือ
ขึ้นมาด้านหน้าตรง center เลยครับ
หนึ่งในนี้นะฮะเธอจะเป็นผู้คว้ามงกุฎธิดาไหลเรือไฟจังหวัดนครพนม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่วนผู้ไม่ประกาศเธอจะได้รองอันดับหนึ่งนะคะในโอกาสนี้ค่ะอาจารย์พีเชิญผู้มอบรางวัลทั้งสองรางวัลเลยค่ะ
โอกาสนี้ครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านรณิดาเหลืองทิติสกุลครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมมีบุญวัฒนธรรมจังหวัดนครพนมครับได้เป็นเกียรติมอบสายสะพายและคุณสุนีพนมธีรเกียรติผู้จัดการร้านวีทีสาขาจังหวัดนครพนมได้มอบป้ายรางวัลครับนอกจากนี้นะครับเลยนะครับ และขออนุญาตเรียนเชิญคุณวันเพ็ญกุลตั้งวัฒนาครับได้มอบถ้วยเกียรติยศพร้อมป้ายรางวัลให้กับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งในค่ำคืนนี้ครับ
ประกาศนะฮะรางวัลชนะเลิศก่อนนะคะแต่เราจะมอบรองอันดับหนึ่งเนาะค่ะรองอันดับหนึ่งมอบดูอีกครั้งหนึ่งค่ะให้จะได้ทราบว่าท่านมอบรองอันดับหนึ่งนะคะ ค่ะ ตามนี้ก่อนนะโอเคค่ะ
ครับผมขออนุญาตเรียนเชิญอาท่าน ท่านผู้อำนวยการวิไลวันและท่านวันเพ็ญกุลตั้งวัฒนาได้เลื่อนขยับมาทางนี้ครับ
ฝั่งนี้ค่ะอาจารย์ ฝั่งนี้ก่อนค่ะฝั่งนี้ก่อนค่ะโอเคค่ะ และผู้ที่ได้รับรางวัลธิดาไหลเรือไฟจังหวัดนครพนม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ The Winner ผู้คว้ามงกุฎในค่ำคืนนี้
ส่งเสียงเชียร์กันหน่อยครับเชียร์หมายเลขไหน
หมายเลขไหนคะ
หมายเลขไหนนะครับ อยากให้พิธีกรประกาศหมายเลขไหน และธิดาไหลเรือไฟปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของทางจังหวัดนครพนม ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข แสดงความยินดีกับหมายเลข ยี่สิบสอง ครับมาริสาสุทธิสว่างหรือน้องอีนครับ
ค่ะและผู้ที่รับรองหนึ่งนะคะ
ได้รับรางวัลธิดาไหลเรือไฟนครพนม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ
ค่ะรองหนึ่งค่ะหมายเลขสิบห้าค่ะน้องแบมค่ะ
หมายเลข สิบห้า นะครับ กันกนิษฐ์มั่งมีหรือน้องแบมได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับธิดาไหลเรือไฟปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ
กับมอบรองอันดับหนึ่งก่อนนะคะ
โอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับได้มอบรางวัลให้กับรองชนะเลิศอันดับอันดับหนึ่งนะครับผู้มอบรางวัลคือท่านผู้อำนวยการวิไลวรรณสังเกิดครับจะได้มอบสายสะพายนะครับพร้อมกันนี้นะครับจะร่วมกับท่านวันเพ็ญคุณตั้งวัฒนาครับ
อาจารย์เชิญค่ะ ค่ะยินดีกับรองอันดับหนึ่งค่ะหมายเลขสิบห้าน้องแบมกนิษฐามั่งมีค่ะจากสมุทรสาครนะคะ
ขออภัยครับ กะกันกนิษฐ์มั่งมีครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับจะได้เงินสดมูลค่าหนึ่งหมื่นอ่ะขออภัยครับสองหมื่นบาทถ้วยเกียรติยศพร้อมสายสะพายครับ
ค่ะทำพิธีมอบรองอันดับหนึ่งไปเรียบร้อยแล้วนะคะอีกสักครู่หนึ่งค่ะเราจะทำพิธีมอบรางวัลชนะเลิศน้องอินค่ะหมายเลขยี่สิบสองยินดีด้วยนะคะ รางวัลชนะเลิศค่ะท่านรองจะเป็นผู้มอบรางวัลนะคะ กับคุณสุนีด้วยนะคะ เริ่มจากสายสะพายมงกุฎและก็ถ้วยรางวัลและป้ายรางวัลด้วยนะคะ
ตรงกลางเวทีเลยนะครับโอกาสนี้จะเป็น
ค่ะ
crowning moment นั่นก็คือการสวมมงกุฎ
ค่ะ ท่านรองสวมสายสะพายก่อนก่อนใส่มงนะคะ สายสะพายก่อนนะคะ
มอบสายสะพายก่อนนะครับท่าน
ค่ะ ยินดีด้วยนะคะ
สวยสมตำแหน่งไหมครับถ้าสวยสมตำแหน่งขอเสียงปรบมือดังๆครับ
ทั้งห้าท่านสวยมาก
พร้อมกันนี้นะครับขออนุญาต ท่านสวมมงกุฎให้กับน้องอีนนะครับ ปานิสาสุทธิสว่างคือธิดาไหลเรือไฟคนล่าสุดของทางจังหวัดนครพนมและจะได้เป็นส่วนหนึ่งในการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวและประเพณีไหลเรือไฟและประเพณีอื่นๆอีกด้วยนะครับ
ค่ะ ขอเสียงปรบมือสักครั้งหนึ่งค่ะยินดีด้วยวันนี้กับผู้ชนะในค่ำคืนนี้ด้วยนะคะ
โดยคุณสุนีพนมธีรเกียรติครับผู้จัดการร้านวีทีครับได้มอบถ้วยเกียรติยศให้กับผู้ชนะเลิศการประกวดธิดาไหลเรือไฟครับ
ครับ ทุกท่านด้วยที่มาร่วมเป็นกรรมการตัดสินในค่ำ